พระยาเวห์พระเจ้าทรงเกลียดชังคนคดโกง แต่ไว้พระทัยคนเที่ยงธรรม สิ่งที่พระเจ้าได้ประทานมาตั้งแต่เราเกิดแล้ว ที่มีอยู่ในตัวของเราแล้ว นั่นคือความดี เราให้ผู้อื่นได้ เราทำดีให้ผู้อื่นได้ เราทำได้ ขึ้นอยู่ว่าเราจะทำไหม ถึงแม้บางคนที่กระทำกับเราอาจเจ็บปวดที่สุด เรายังทำดีให้ได้ ยังให้อภัยให้ได้ นั่นแหละเขาเรียกว่าการเสียสละ มันดูเจ็บปวดนะในวันนั้นในเวลานั้น เพราะความรู้สึกมันอยากโกรธ แต่หากเราดำเนินชีวิตเหนือความรู้สึก สิ่งนั้นจะไม่สามารถส่งผลต่อเราได้